สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและอิหม่ามใหญ่แห่งจาการ์ตา มีท่าทีร่วมกันในทางที่ดี ในระหว่างการเสด็จเยือนมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสมเด็จพระสันตะปาปา ตลอดการพบปะทั้งสองท่านได้แสดงสัญญาณแห่งความอบอุ่นและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับการตอบโต้ข้อความของกลุ่มต่างๆ เช่นกลุ่มไอซิส สมเด็จพระสันตะปาปาและบรรดาผู้นำมุสลิมได้สนับสนุนท่าทีแห่งสันติภาพ การเจรจา และมิตรภาพ ซึ่งความคิดริเริ่มเหล่านี้เป็นผลมาจากเอกสารสำคัญที่ได้ลงนามร่วมกันในรัฐอาบูดาบีสำหรับความเป็นหนึ่งเดียวกันฉันพี่น้อง โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและผู้นำมุสลิมอีกท่านหนึ่ง คืออิหม่ามใหญ่แห่งอัลอัซฮา ซึ่งเป็นท่าทีเชิงสัญลักษณ์ที่ได้ลงนามไว้กลางคาบสมุทรอาหรับ เอกสารที่ลงนามในกรุงจาการ์ตานี้มีจุดประสงค์เชิงสัญลักษณ์เดียวกันนั่นคือ การส่งเสริมการเจรจาระหว่างศาสนา โดยเริ่มต้นในประเทศที่มีจำนวนมุสลิมมากที่สุดในโลก